คือทุกคนก็ทักเป็นเสียงเดียวกันเลยนะคะ ว่าแบบหน้าดูสวยขึ้นดูมีมิติขึ้นนะคะ ก็เลยทำให้มั่นใจมากขึ้นนะคะ
สวัสดีค่ะโอนะคะ วันนี้โอก็จะมาเล่าปัญหาเกี่ยวกับจมูกของตัวเองนะคะ ก็ปัญหาหลักๆก็คือโอจะมีปีกจมูกที่ค่อนข้างใหญ่นะคะ แล้วก็ช่วงดั้งตรงนี้มันจะไม่ค่อยชัดนะคะ เลยทำให้โอตัดสินใจที่จะทำจมูกกับที่วินเซนต์คลินิกนะคะ จะเป็นไงก็เดี๋ยวไปติดตามกันได้เลย
ตอนนี้โอก็อยู่ที่วินเซนต์คลินิกแล้วนะคะ อยู่ที่ชั้น สาม นะคะตึก Exchange Tower ชั้น สาม ทั้งชั้นนี้ก็จะเป็นของวินเซนต์คลินิกทั้งหมดเลยนะคะ
หลังจากที่เรากรอกประวัติเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาถ่ายกับเครื่องนี้นะคะ Lumio ทรี ดี Scan นะคะ ก็จะถ่ายออกมานะคะ เป็นรูปหน้าเราแบบสามมิตินะคะ เห็นมุมหน้าเราก็ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเลยนะคะ เครื่องตัวนี้นะคะจะช่วยประเมินรูปแบบของหน้าเรานะคะ ก่อนที่เราจะเข้ารับการศัลยกรรมนะคะ กับคุณหมอนะคะ
อยู่กับหมอแบงค์นะคะวันนี้ก็จะมาปรึกษาจมูกนะคะ
สวัสดีครับ จมูกหนูยังยังขาดความยาวนะครับ หมอแบงค์จะเปลี่ยนมิติใหม่เลยให้จมูกหนูยาวขึ้น แล้วก็เพรียวเรียวสวยขึ้นนะครับ วันนี้หมอแนะนำเทคนิคเป็น semi open เอส เอส ที พี นะครับ วันนี้เดี๋ยวยังไงก็เปลี่ยนแปลงแน่นอนนะครับน้องโอ
ค่ะ ฝากด้วยค่ะ
นะครับ โอเคครับ
วันนี้โอก็จะมาอัปเดตจมูกครบ สอง เดือนให้ได้ดูกันนะคะ ให้ดูด้านข้างนะคะก็จะเห็นเลยนะคะ ว่าเป็น slope ปลายพุ่งแบบนี้เลยนะคะ จะบอกว่านี่เป็นจมูกแท่งแรกของโอเลยนะคะ โอก็ตัดสินใจทำกับคุณหมอแบงค์ที่วินเซนต์คลินิกค่ะ คุณหมอนะคะใช้เป็นเทคนิค Semi Open เอส เอส ที พี นะคะ รองปลายเนื้อเยื่อเทียมที่ปลายจมูกของเรานะคะทำให้จมูกไม่ทะลุด้วยนะคะ คือทุกคนก็ทักเป็นเสียงเดียวกันเลยนะคะ ว่าแบบหน้าดูสวยขึ้นดูมีมิติขึ้นนะคะ ก็เลยทำให้มั่นใจมากขึ้นนะคะ ถ้าใครอยากมีจมูกสวยๆแบบนี้นะคะ ก็สามารถทักเข้าไปสอบถามที่เพจวินเซนต์คลินิกได้เลยนะคะ
The brains are being born by the green troopers. We love coming and bloopers, boom the funky land cruisers. It's gonna be another nice day for the group of fellas looking down with those black shades. Those black shades. Those black shades. My style's infinite, the funky grandma better is. I got you watching every night like a satellite.